ป่วย ฟังธรรมแล้วหายป่วย ป่วยแสดงธรรมแล้วหายป่วย ป่วยสาธยายธรรมแล้วหายป่วย พอป่วยใคร่ครวญธรรมะแล้วหายป่วย พอป่วยแล้วดึงอารมณ์กรรมฐานมากำหนดแล้วหายป่วย เคย ใครเคยชำนาญขนาดนี้ไหม หายป่วยเลย คำว่าหายป่วยในที่นี้หมายความว่า มันยังใจให้ สดชื่นนะแต่อาการป่วยมันไม่ได้หายหรอกกายนั่นนะ แต่ยังใจไม่ป่วยอ่ะ ทั้งหมดเหล่านี้คือดึงมาจนจิตใจไม่ป่วยกายมันก็ป่วยตามธรรมดาธรรมชาติของมันอย่างนั้นแหละ แต่ดึงข้อมูลจากพระธรรมคำสอนมาใคร่ครวญวิจัยแยกแยะจนอาการป่วยทางทางใจอ่ะราคะโทสะโมหะมันไม่ไม่เกิดไม่เกิดเลยเรียกไม่ป่วย กายป่วยแต่ใจไม่ป่วย ได้ไหมตรงนี้ การจะได้แบบนี้ได้ต้องฝึกแล้วฝึกอีกมนสิการแล้วมนสิการอีกใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญอีกจนสามารถ ทำไอ้ตัวโยนิโสมนสิการะเนี่ยที่ปลุกเร้าขึ้นมานะ ใช่ไหมอันนี้สำคัญที่สุดนะไอ้ตัวเนี้ยอุปาทกะเนี่ย เอ่อเช่น พอเครียดแล้วคิดให้มันนะมนสิการจนหายเครียดได้ หดหู่แล้วมนสิการเกิดความกล้าหาญได้ แล้วก็ฟุ้งซ่านแล้วมนสิการให้เกิดสมาธิได้เงี้ย ฟั่นเฟือนเลือนหลงมนสิการจนสติเกิดได้ แล้วไม่ขาดหลักการของความเชื่อมั่นก็มนสิการจนความเชื่อมั่นเกิดขึ้นได้หลงมืดบอดมนสิการจนปัญญาเกิดขึ้นมาได้และปรับตลอด ช่วงนี้ให้ ให้สติสติมนสิการสติตั้งมั่นในอารมณ์นั้นไปเสร็จทำความกล้าหาญเกิดขึ้นปีติเกิดขึ้นธรรมวิจัยเกิดขึ้น พอรู้แล้วมันจะเริ่มฟุ้งมากเกินไปปุ๊บเนี่ยมนสิการความสงบความตั้งมั่นแห่งจิตและการวางใจเป็นกลางสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาตลอดเวลา ตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาว่ากระแสชีวิตมันวิ่งอยู่ตลอด มันไม่หยุด ฉะนั้นมันจะวิ่งสู่กุศลชวนะอกุศลชวนะกุศลชวนะอกุศลชวนะบุญบาปกุศลอกุศลทั้งกุศลกรรมอกุศลกรรมมันวิ่งอยู่งี้ตลอดเวลาสกัดเลย ไม่ให้อกุศลกรรมเกิดให้กุศลและกุศลที่จะเกิดก็ดิ่งไปในพระนิพพานเท่านั้นไม่ไปจุดอื่น